ค่ะทุกคนนะคะ พบกับสวยสุขภาพดีกับต้อยวาไรตี้40 up วันนี้ใครที่มีผิวหน้าแห้งกร้าน หยาบกระด้าง ลูบไปหน้าสากไม่นุ่มมือ แนะนำสูตรนี้เลยนะคะ นั่นก็คือแอปเปิลแล้วก็นมสด วิธีการทำทำอย่างไรนั้น เราไปดูกันได้เลยจ้า หั่นแอปเปิลให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เทลงไปใส่ในเครื่องปั่น จากนั้นนะคะเราก็เทนมใส่ลงไปสัก2ช้อนนะคะ ได้แล้วจ้า เราก็ไป พอกหน้ากันได้เลยจ้า มาจ้า เราก็มาพอกหน้ากันนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ผสมส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเขามีส่วนผสมของแอปเปิลแล้วก็นมสด ในตัวแอปเปิลนะคะเขาก็จะมีวิตามินต่างๆมากมายเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ฟื้นฟูผิวแห้งเสียให้สดใสอีกครั้งผิวหน้านะคะจะเนียนใสเต่งตึงราวกับผิวเด็กเลยทีเดียวนะจ๊ะ ยิ่งใช้คู่กับนมสดนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราขาวขึ้นนุ่มเนียนใสที่สำคัญก็จะช่วยลดสิวริ้วรอยของเราต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็พอกเอาไว้แบบนี้นะคะ สักประมาณ 20-30 นาทีแล้วเราก็ค่อยไปล้างออกระหว่างที่พอกนะคะ ก็ค่อยๆสครับหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไล่เซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะสำหรับสูตรนี้ใครทำแล้วดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีม Variety 40 Up ด้วยการกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ คลิปนี้ต้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ